ชึบ โอเค ไป เราลักตัวแกะกลับบ้านก่อน โอ้เดินช้า
นะเข้ามาดูครั้งแรกเหรอ กดติดตามให้ก่อน ไม่กดไม่ไปต่อนะ กดยัง โอเค intro มา
1800.
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้กลับมาอยู่กับ Minecraft EP ที่ 8 แล้วน่าจะใช่นะฮะ เพราะว่าหลาย EP เราพูด EP มั่วนะครับผมก็ EP นี้มีข่าวร้ายนะครับ คือเจ้าโบ้เพื่อนรักเราได้จากไปแล้ว มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับผม ไอ้โบ้วิ่งลุยลาวาไปเฉยเลย ไอ้โบ้เป็นเพื่อนที่ดีนะครับผมช่วยผมในหลายๆเรื่องแต่ก็เนาะ เศร้าใจเห็นดินในตัวผมเยอะๆแบบนี้ไหมเอ่ย สงสัยใช่ไหมว่าผมกำลังจะทำอะไรเอ่ย คือวันนี้ผมมีโปรเจกต์จะ ทำเล้าสัตว์นะครับผม อ่าฮะใช่แล้ว เราจะทำที่อยู่ให้สัตว์เช่นแกะวัวแล้วก็ชิคเก้น พูดถึงไก่นะเว้ย มันมีสัตว์3ชนิดนั่งคุยกันอยู่ มีเสือ มีลิง แล้วก็มีไก่คุยกัน ไอ้เสือก็โชว์ก่อนเลย พ่อฉันอะเป็นนักวิ่ง ส่วนไอ้ลิงอะก็โชว์ พ่อฉันอะเป็นนักปีน และไอ้2ตัวก็ถามไก่ว่า แล้วพ่อเองอะเป็นไร ไอ้ไก่ก็บอกว่า พ่อฉันอะเป็นนักเก็ตพาม โอเคฮะ ถือว่าไม่ได้ฟังอะไรบ้างล่ะ ปล่อยผ่านไปนะครับ <laughs> อ่าฮะ ก่อนอื่นเราต้องคราฟ รั้วก่อนนะครับผม ต้องใช้รั้วพอสมควร เอาสีนี้แล้วกันนะ วิธีคราฟก็วางไม้2ฝั่ง แล้วก็วางอันนี้ไว้ตรงกลาง โอเค เดี๋ยว ชึบชึบ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ ผิดผิดผิด อ่าฮะ อย่างนี้ ชึบ ได้มา51อันนะครับ พอไหม เอาสีอื่นปนๆไปอีกหน่อยก็ได้ ชึบ เผื่อขาด เผื่อขาด เผื่อเกินนะ ผมรู้ว่ามันสีไม่เท่ากันอยู่แล้วใช่ไหม ชึบ โอเค หลังจากนั้นก็ ประตูไหม ทำรั้ว รั้ว รั้ว อ่าฮะ ชึบ สัก2อันไหม ถามใครอ่ะ ถามตัวเอง โอเค ไป เราจะทำมีไก่ หมู แล้วก็แกะแล้วผม อันนี้เป็นห้องที่ทำไว้ เก็บประตูนรกนะครับผม ห้องนี้เราจะไปเที่ยวนรกกัน โอเค แล้วส่วนนี้ผมก็ได้ขุดไปพอสมควรแล้วนะ แล้วผมว่าขุดอีกต่ออีกหน่อยดีกว่า พื้นที่มันยังไม่ได้นะผม มันยังแบ่งเป็นสัดส่วนไม่ค่อย work เท่าไหร่ ชึบ เราจะเริ่มจากตรงนี้แล้วกัน ที่ขุดก็จะพังแล้วด้วย เอาคิดว่าขุดอีกแล้วชึบ พูดถึงมีดินเป็นหลังคาก็ work เหมือนกันเนี่ย <laughs> มันก็เท่ไปอีกแบบอะนะ โอเค แต่เป็นที่เรียบร้อยไปค้าใหม่ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาลึกๆหน่อยนะครับผม โอเค พื้นที่ไปพอสมควรแล้ว ชึบ เราจะมาเอาแล้วนะ ผมลืม อ๋อ เราจะคราฟ ไม้อยู่นี่ แล้วก็หินนะครับผม อุ้ย8อันวะขาด2ว่ะ ไม่พอแฮะ 8 9 โอเค 9 อันเรียบร้อย กลับมานี่ อุ้ย เราทำที่ขุดไม่ได้ทำขวาน ลืม <laughs> โอ้จะเฟลเลยชีวิต ไม่เป็นไร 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 ไม่มีใครถูกเสมอนะครับผม แต่ผมมาผิดเสมอ <laughs> ต้นอะไรไม่ขี้ลืมชิบเป๋งเลย โอเค ไม่ใช่ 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 ต้องทำทั้งหมด โอเค เอาใหม่ 9 อัน โอเค ชึบชึบ จริงๆเหล็กผมก็พอมีพอสมควรนะผม แต่ไม่ใช้นะ เพราะว่าเรา เป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างจะขี้งกนะครับ <laughs> มันสิ้นเปลืองอ่ะ ผมว่าคิดอยู่ว่าผมจะหาเพื่อนร่วมทางตัวใหม่ดีไหมมาแทนไอโบนะ เพราะว่าไอโบค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะ มันช่วยเราหลายอย่างจัด มีต้นไม้อยู่ด้านบนด้วยนะ 2 ต้น เดี๋ยวต้องไปตัดทิ้ง หรือไม่ต้องตัดดีวะ ปล่อยให้รากมันยาวลงมาดีไหม อีกหน่อย อีกหน่อย ชุบ เราเสริมดินตรงนี้หน่อยละกัน เพิ่มสักแถว เดี๋ยวหลายแถวดีวะ พอแล้วแถวเดียวพอ เดี๋ยวเราไม่แน่ใจว่าทำแปลงผักด้วยไหมนะแปลงผักน่าจะไม่นะครับผม เพราะยังไม่เห็นถึงความจำเป็นเลยนะ ใช่แล้ว ไอ้ชายปุ๊บ ดินไม่เท่ากันทำให้เท่ากันดีกว่า ดินเราค่อนข้างมีเหลือเฟือนะครับ โอเคยัง อ๋อตรงนี้มันแปลกๆไป เอาเติมอีกหน่อย โอเค ต้นไม้นี่ก็ ตัดทิ้งก็ได้ <laughs> มันดูแหว่งๆอะนะมันขึ้นมาอย่างเงี้ย โอ้โหไม่ถึงอีกโอเคงั้นไว้ก่อนให้มันเป็นร่มเย็น แล้วก็ไปตัดต้นไม้ทิ้ง โอเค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  แล้วไม่รู้ดินสามารถขุดได้เปล่า ไม่ได้แฮะ เพราะมันยังมีรากอยู่นะ โอเคโล่งแล้วนะตรงนี้เหลือโซนนู้นนิดนึง ว้ายต้นไม้อีกแล้ว เราเริ่มตีรั้วเลยดีกว่ารั้วเราเอาสุดนี่แล้วกันเนาะ เราจะทำไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากหรอก รูหลังเป็นสีนี้แล้วกัน ก็เท่เลยว่ะ อุ้ยใหญ่จัดเลย ใหญ่จริง เฮ้ย ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย จะเลี้ยงกี่ตัววะเนี่ยฮะ <laughs> นี่เราจะเลี้ยงกี่ตัววะเนี่ย ประมาณนี้แล้วกันนะ ทางเข้าก็ตรงนี้แหละ โอเคเปลี่ยนสีก่อน โอ้ มันใหญ่เกินความจำเป็นนะเปล่าวะ ไม่เป็นไรเราเอาไว้เก็บสัตว์เลี้ยงเรานะฮะ เราจะแบ่งโซนนะไก่ต้องอยู่โซนที่มีดินนะผมงั้นไก่จะให้อยู่ตรงนี้ แล้วพวกนี้ก็จะเป็นวัวกับแกะอยู่รวมกันเนาะ ใหญ่จัด อ้าวชิเปกมาตรงกับตรงนี้พอดี โอเคแล้วเราก็ทุบตรงนี้ออก ตรงนี้ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ โอเคแล้วรั้วเราก็ คอกหมูคอกวัวหมูต้องเลี้ยงไหมหมูไม่จำเป็นต้องเลี้ยงเนาะ เดี๋ยวจะไปตามจับสัตว์เลี้ยงเรามาได้แล้วนะไป let's go เราจะจับตัวอะไรเป็นตัวแรกดีฮะ แกะถูกต้องแล้ว ผมได้ทำการลงมอสการยกอุปกรณ์สิ่งของแล้วก็สัตว์เป็นที่เรียบร้อยเลยนะเราสามารถอุ้มได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้เลย ไอ้แกะน้อยไปอยู่บ้านด้วยกันเปล่า เราต้องเอาของออกจากมือก่อนชึบ ชึบ โอเคไปเรา ลักตัวผักแกะกลับบ้านกัน โอ้เดินช้าอยู่นะเนี่ย เพราะว่าแกะมันหนัก ชึบ ชึบ จริงๆแกะเราไม่ต้องใช้เยอะก็ได้นะแกะเอาสัก 5-6 ตัวพอเน้นวัวนะผมวัวเราต้องเก็บนม ลงไปเลยโอเคแบะแบะ เดี๋ยวมืดแล้วเราไปนอนก่อนเพราะว่ามองไม่เห็นน่ะ ว้าเราช้าสักครู่หนึ่ง ไปตามจัดสัตว์เลี้ยงกันต่อ ไก่ด้วยนะฮะเราต้องใช้ไก่ด้วย โอ้มันไก่อย่างวะพวกแกะไม่ชอบมาอยู่ตรงนี้กันอะ วัวอีกอย่างหนึ่ง เราสามารถเพาะพันธุ์วัวได้ไหมนะ ที่แกะมันกินอะไรอะ แกะกินแครอทเหรอหรือข้าวสารวะ นี่ไม่แน่ใจแฮะ เดี๋ยวลองไปเอาดูนะแต่หมูกินแครอทน่าจะใช่นะ แอะ เราลองไปเอาพวกผักมาดูนะครับผมลองให้หามาดูว่ามันจะสามารถมีความรักกันได้ไหม อ่ะลองข้าวสารลองแครอท แล้วก็โลโก้ นี่แล้วกัน ดูซิว่ามันชอบกินอะไร กินอะไรกินอะไรกินอะไรไม่กิน MK เจ้าแกะกินแครอทหรือเปล่า โอ้ ว่า มันไม่กินอ่ะแล้วหรือมันกินหญ้าวะเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนกินหญ้าใช่ไหม หญ้าผมมีหรือเปล่ามีผมตัดไว้อยู่นะ นี่ไง ว่ามันจะกินหรือเปล่าวะ หรือมันกินอะไรวะแกะเนี่ย อ่ะไม่กินก็ปลูกให้แล้วกันเอาไป ไปจับไก่กันดีกว่า ไก่นี่ผมจะไปหาจากไหนได้วะ น่าจะฝั่งนู้นน่าจะมีนะครับผม อ๋อเจอ creeper ด้วยไปตี creeper เล่นหน่อยดีกว่า creeper น้อย come on อ๋อจริงๆน่าจะถอยนะช็อตเมื่อกี้ มันเหลืออีกหลายทีเกินอ่ะเลือดมันเยอะเกินดาบผมไม่มี damage แล้วเปล่า เฮ้ยไก่ไปบ้านด้วยกันเปล่า ไปอยู่บ้านด้วยกันไหม มาดูมันเดินหนีดิ มาเหอะ ว่าไง ไปเหอะบ้านเราน่าอยู่จะตายว่าไง โอเคไม่ตอบถือว่าไป let's go ไก่อยู่อย่างไกลอ่ะ เอาตรงนี้ก็มีอีกตัวนี่ เจ้าไก่น้อยเดี๋ยว โคตรเท่เลยอุ้มไก่ <laughs> เท่จ้า ขึ้นไป ว้ายไอ้บนนั้นนี่ใครมันทำว่าขึ้นยากขึ้นเย็นจริงๆเลย ชึบ เอาเพื่อนมาปล่อยแล้วชิว เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงเนี้ยเราไปเอาข้าวสารลอยมาใกล้ๆดีกว่า จะได้ไม่ต้องเดินไกลนะเหนื่อย ไอ้ไก่น้อย มานี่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 เออมีเพื่อนนะเปล่า ไก่จริงๆ2ตัวก็ได้นะมานี่มา โอ้มาตัวเดียวงั้นก็ลักพาตัวแล้วกัน อ๋อเสียงเกมมันหายไปไหนนะเดี๋ยวก่อนนะ มันไม่มีเพลงขึ้นตอนนี้เลยสินะ อ๋อ โอเค ชึบชึบโอเคให้เจ้าไก่ฟิชเจอริงกันนะครับผม เราก็ต้องไปตามหาวัวสินะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน ขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปก่อน ไก่น้อยเร็วชึบ <laughs> น่ารักจัด โอเค <laughs> ไอ้ไก่น้อยลงไป เราต้องไปตามจับวัวกัน เดี๋ยวเราของไปเก็บในบ้านก่อน เผื่อเราได้ออกผจญภัยไปเที่ยวข้างนอกด้วย ผมคือนักผจญภัยอยู่แล้ว ฮ่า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 เอ้ยเอ้ยไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ เราต้องเอาไปครับของ มันจะพอเปล่าวะ มันจะเต็มแล้วนะ ไม่เป็นไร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  โอ้ถ่านอยู่นี่เต็มเลย แล้วไปเอามาทำไมวะเมื่อกี้ ชึบชึบกระจก ที่ตัดขนแกะไม่มีนะ เราจะพกไปด้วยนะครับ เก็บทำไมก็ไม่รู้ โอ้เก็บไปก่อนไม่รู้จะไปไหนแล้วไป ออกเดินทางหาแกะไอ้ไก่หมูพูดไปเรื่อย let's go ผมว่าเราจะไปทางโซนฝั่งนู้นกันก่อนนะ เอาไป เก็บดีชอบซาดิส ชึบ เอาเหยียบ โอเคไม่ตาย วัวนี่รู้สึกถ้าผมไม่ตีตายหมดก็ไม่น่าเหลือแล้วเนาะ ผมน่าจะตีทิ้งไปหมดแล้วอ่ะ ชุบชุบมีไข่หรือเปล่า มันมีแกะขนหายไป ชุบ มาหาวัวน้อย อุ๊ยตรงนั้นมีอะไรด้วย โอ้ย เฮ้ย เสียงวิ่งผมมันหายไปไหนอะ ผมเพิ่งสังเกตว่าเสียงวิ่งผมมันหายไปไหนอะ ทำไมผมไม่มีได้ยินเสียงวิ่งตัวเองอะ สภาพอากาศตึ๊ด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  แสดงคำบรรยายเอ๊ะ ก็มีเสียงไงฟันก็ยังมีเสียงอยู่นี่ โหจะเอาหมูไอ้ไก่วัวกลับบ้านยังไงวะเนี่ยไกลขนาดเนี้ย ชิบเป่งแล้วไง ไกลจัดผมจะเดินถือวัวกลับบ้านเนี่ยนะ ว้าวแล้วก็จะได้แต่ละตัวโอ้โน เฮ้ยเราลืมเอากระดูกมาให้น้องหมาด้วยเลยเผื่อเราเจอ ตรงนู้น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 มีตัวอะไรสักอย่าง ขอให้เป็นวัว โอ้โหไก่ เจ้าวัวน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าฆ่าหมดแล้วอะ ปลาหมึก แล้วก็แกะอีกแล้วแกะเต็มไปหมดอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจ้าวัวน้อยไปกลับบ้านกันดีกว่า ถ้ารู้ว่าเจ้าอยู่คนเดียวนะมันเหงา ไป โอ้โหแล้ว อย่างไกลอ่ะ ไม่ไกลไม่ไกลมากอย่าคิดว่ามันไกลถ้าเราคิดว่ามันไกลมันก็จะไกลนะฮะถ้าเราคิดว่ามันใกล้มันก็จะใกล้ เดินเดินเดินออกย่ำเดินไปจังหวะเนี้ยความเร็วแสง โอเคได้มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เราก็จะปล่อยเจ้าวัวน้อยลงไป ป่ะ มันคือเกมทำฟาร์ม โอเคเราออกเดินทางหาอีกตัว จะมืดแล้วด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรียบร้อยแตกไปหนึ่ง โดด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  ที่เราเจอวัวแถวๆนี้แหละขอให้มันเหลือสักตัวในฝูงมัน ไข่ไก่ออกแต่มืดเลยนะ ไก่อะไรไข่ตอนมืดวะ วัว เราสำรวจหมดแล้วเมื่อกี้หลงเหลือวัวอยู่หนึ่งตัวนะครับ น่าจะเป็นเวลามืดแล้วด้วยเดี๋ยวเราแวะ เล่นกับพวกซอมบี้หน่อยละกัน เพราะผมจะฟาร์ม XP น่ะ อุ้ยมืดจริงว่ะ โอ้ยมืดไปแล้วจะมองเห็นอะไรไหมเนี่ย โอ้โห มืดเกินในเบื้อก โอเคงั้นเรากลับบ้านก่อนนะครับไปตีซอมบี้แถวบ้านก็ได้โอ้โหตกน้ำเลยมองไม่เห็น มันมืดเกิน เออซอมบี้มันหายไปได้หมดวะ What the fuck นี่มันหมดอะไรอ่ะอ๋อมันหมดง่ายโอเคเราต้องตอนกลางก่อนซอมบี้มันหายไปได้หมดวะ เพราะมันไปเขตหมู่บ้านหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เราจะนอนกันสักครู่ ดูไก่เราออกไข่หรือเปล่า ไก่น้อยออกไข่หรือเปล่า ว่าไก่อะไรไม่ออกไข่วะ เออเปล่าวะ ไก่ไม่ออกไข่ ไก่เหวออ๋อออกบอกว่าแหกตาดูก่อนสิเบื้อก sorry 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 ไป ตามหาวัวกันต่อหรือว่าวัวตัวเดียวเดี๋ยวเอาแกะเพิ่มเดี๋ยวไป ไม่รู้วัวมันจะเพาะพันธุ์ยังไงนะ ปักไว้เถอะ มา ลักพาตัวแกะ Let's go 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 let's go เอาแกะมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วเพื่อนเองอ่ะ บอกเพื่อนเยอะจังวะ โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเป็นคลิปสั้นๆมาทำฟาร์มนะผม เดี๋ยว EP หน้าเราน่าจะไปเที่ยวนรกกันดูนะว่าจะไหวหรือไม่ไหวนะครับผมโอเค น่าจะต้องทำประตูนรกเก็บประตูนรกกันก่อนเพราะหินกับลาวายังหาไม่ได้เลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วย
ดูจบแล้วกดติดตามให้ด้วยสิว่าขอบใจบายรักนะ